สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกับ LC Channel TV กับใครครับ
IC Channel TV ครับ
ไม่ใช่ฉัน
เอ้ย TV I TV Channel ที่เอ้ย TV Channel IC
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดเหมืองกัน ใช่ไหม
ใช่
ขุดเหมืองหรือว่าจะทำอะไร
ไม่รู้
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เดี๋ยวขอปั๊มของแป๊บนึง
โอเค จากตอนที่แล้วที่
ค้าง
ผมมาสร้างชั้น4กันตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชั้น3นี่ก็ได้ของครบหมดแล้ว อยากให้จิตทีวีโอเกมเมอร์ดูของ ชั้น4นี่ก็เป็นชั้นอาหาร กินข้าว ไอ้นายอย่าเอาเพชรไปหมดนะ มีชุดเกาะไหม
เราจะปั๊มต่อ
ไม่ วันนี้เราจะไปอะไรทำอะไรดี ไปหา Ender Dragon เรามี Eye of Ender ด้วย
โอ้ว้าว ขอปั๊มของ
โอ้ เอายาพิษไปด้วย
ไม่ขอเข้าไป ไม่เข้าเลย
แต่ปั๊มยังไง ที่เดียวก็มา มันนู่นสองอันนี่นะ ปั๊มเลย นายจะทำ
ปั๊มต่อปั๊มต่อ
นายเอามาแค่หนึ่งอันเหรอ
เออ
เจ็บ
โอ้ไม่
โอ้
เอื้อเอื้อเอื้อ
เอาอะไรดีเอาลูกกระตานี่มาเพิ่มความมันนี่ดีกว่าเอาใส่ไม่ได้ละ
เอื้อ เอื้อ
ใส่ redstone ลงไปดูซิเพื่อ
อันนี้มันเป็นบั๊กของเวอร์ชัน
ทำให้ยามันแรงขึ้น
1.0.0.7 นะครับ
บล็อกอะไรเหรอ
มันบอกให้ คือตายแล้ว
ติดพิษ นี่เพิ่มความแรงให้
ยา
เอา redstone ให้
มันจะตาย
ซึ่งผมมีเครื่องปั๊มยาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้าน TVO Gamer กัน
นี่เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านอีกนะครับ
ไม่ต้องเสียสร้างอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เขาจะสร้าง
ไม่ต้อง
คิดแบบบ้านไว้แล้ว
มันที่นี่มีแล้วนี่คือบ้านของ TVO Gamer
ไม่มีแกะสีชมพูด้วย
ใช่มีแกะสีชมพูด้วยแล้วก็เตียงนอนที่นี่ไงเตียงนอนที่ เลย
โอ้โห
นี่คือห้องนี่ ห้องลับของ TVO Gamer ซึ่งผมรู้แล้วเขารู้ไหมไอ้สิว่าเขาทำอะไรข้างใน ดูนะ เอาอะไรไว้ข้างใน เป็นปัญญาอ่อนมาก เขาเห็น รู้ไหมเขาเห็นอะไรเขาเห็นพุ่มไม้แห้งเป็นอาวุธ เดี๋ยวมาดูสิ ไอซี
เออ
ซึ่งปกติพุ่มไม้แห้งของ TVO Gamer เขาเอามาใช้เป็นเงินมัน
นี่ครับ นี่คือบ้านที่ดีโอเกม
พุ่มไม้แห้งนี่ไงห้องลับของโอมพุ่มไม้แห้ง้
โอ
เห็นไหมเขาปัญญาอ่อนใช่ทำเป็นโคตรเนียนอ่ะ
แค่นี้หรือครับ
นี่คือแกะสีชมพูติดเลย
บ้านของเขาปัญญาอ่อนมาก
ใช่ ตอนแรกเป็นน้ำเลย
แล้วมันจะทำขึ้นสูงทำไมวะ
ใช่
แล้วนั่นคือห้องอะไร
แต่ ไหน อ๋อห้องปั๊มเลเวลน่ะ
มันจะปั๊มของก่อน เพราะว่ามันหนักมาก
เดี๋ยวฉันจะไปทำคันโยกก่อนน่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะต้องมาค้าคันโยก ใช้ไม้หนึ่งอันใช่ไหมคันโยกน่ะ ใช้อะไรดีนะ
ต้องการ24เม็ด
ทำปุ่มก็ได้วะ ทำปุ่มเพื่อปั๊มเลเวล2อัน
ผมรับรองสวยมาก แต่ขอเก็บของปั๊มของแป๊บ
ไหนไม่ต้องทำบ้านก็ได้ เราจะมาคุยกัน
คิดแบบบ้านก็ ก็อยากเป็นที่
จะพาไปฉันไปฆ่าเกสมา10ตัว
เกมก่อน ต้องไปปั๊มเพชร
สิน้ำตาแก๊สเอามาทำอะไรได้
เอามาทำเป็น ตอนนี้น่าจะทำเป็น อะไรก็ยาไนวิชั่นนะ
เดี๋ยวฉันขอปิดไฟก่อนนะเพื่อให้ monster มันไม่เกิดนะ
ลืม ทำอะไร
นี่เราเจอซอมบี้บ้า
ครับ
ไอ้ skeleton ซอมบี้ ไม่ห้องปั๊มเลเวลนี่ skeleton ตกมา เรามาปั๊มเลเวลกันก่อน
เอาไม้ก่อน
ปั๊มเลเวลเพื่อ enchant ของ
ปาติโคอีกแล้ว
skeleton ใส่เกราะวะ โอ้ skeleton อยู่ข้างใน
เอาไปไม้
เรียบร้อย ใส่ปุ่มไว้ก่อน เพื่อความสะอาดแล้วก็นี่ แล้วก็เปิดปิดไฟให้ monster เกิด เก็บเอาธนูไม่สิเอาธนูเก็บไปแล้ว ธนูโดนเผาไปแล้ว นี่คือถังขยะของผม ทิ้งลูกธนูด้วย
เออ
ไปนรกกันไหม มีปั๊มของอยู่ไหม
อืม ต้องทิ้งเลย
นี่คือบ้านของผม เดี๋ยวขนแกะอยู่ในกล่องมีเยอะไหม เดี๋ยวผมดูก่อน ของชั้นของ
เออ ต้องการเวลมาก
หน้านี่ไง ของ
เออ
ของ
ของ มันต่าง นี้
ไม่ไม่รอก่อนรอก่อน ลืม
ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ให้เลย
เอาอาหารไป
เราไปครับกรงแป๊บ
ในกล่องมีอาหาร
นี่คือกรงของเรา ไป
เดี๋ยวก่อน
อาหารละมีในกล่องชั้น3นะ
เราจะไป
ซึ่งผมได้เอาของมาใส่ครบหมดแล้วมีแอปเตรียมแอปเปิลทองไว้ด้วย แอปเปิลทองอยู่ชั้นบนเอาคนละ2ลูกพอคนละ2ลูก เตรียมบล็อกไว้เลยเตรียมบล็อกไว้
อาหารอยู่ไหน
อาหารอยู่ตรงนี้ข้างเลสโตน เอ็นชั้นขีดไฟในตัว
ไม่มีเรื่องเลย
เอาลาพิษเอาไปความเดียว
เนื้อเจอ เนื้อหมู
เอาไปนิดนึง
ออกมา13 อันแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวไปฆ่าพวก สัตว์นี่ก่อนเอาไปมันจะฆ่ากันแล้วเฮ้ยมีหมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไว้
เจอหมาด้วย
เดี๋ยวก็ไปนรกกันนะ
ฮะ
ไปนรกกันนะ
มีหมาด้วยว่ะหมามาปาไฟก่อนนะเอ้ยนั่นน่ะหมาอยู่บ้านน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวเอาเชือกมารัดหมาไว้ เดี๋ยวจะเอาเชือกที่แกะ
มันไม่ไปวะ
สีชมพูของโอมนี่แหละ แหลกแหลกแหลก
มาแล้ว
แหลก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 
เราจะรักเชือกของ
โอ้ย นี่คือ เกมเมอร์นี่แน่หมามานี่ หมาบ้านี่มานี่โอ้ยแหลก ทำไมมันแหลกขนาดนี้
ต้องครับเข้ามาก
ทำไมมันแหลกขนาดนี้โอ้ย ฝนตกหนัก นี่แน่หมา
บล็อกอันนั้นหายไปไหนหมด
หมามานี่หมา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 โอ้ยแหลกชิบหายเลย
ลีโอ
อะไร
บล็อกที่มาขุดได้เวลอยู่ไหน
โอ้ยไม่รู้เดี๋ยวแหลกอยู่
โอ้ละขุดไปหมดแล้ว
เอาเชือกรัดหมาไม่ได้
เราจะยิงม้า
รัดหมา หมา กระดูกก็ไม่มีด้วย หมา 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 หมาหมา โอ้โห เสียง รบกวนเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
มา
มาต่อกันอีกครั้งนะครับหมากินไปหมากินสัตว์ไปเต็มเลย กินวัว
แกะสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
ใช่แกะไม่มี
แล้ว ไอหมาตัวเดียว
หลายตัวเลย เย่ฝนหยุดตกแล้วเอา skeleton ยิงกัน
ฉันก็ไปขุดหาเวลแล้วก็เอาพวกนี้ไป
ฆ่าพวกซอมบี้นี่ก่อนเดี๋ยวขอฆ่าพวกซอมบี้
ทำสร้างบ้าน ใช้จำนวนเยอะมากเลย
โอ้ยเก็บติดไฟไม่
โอเค
หมาพวก skeleton ปิด
หมด
นี่กันคันโยก นี่เนี่ย
ตัวหนึ่งนั่น
เจ้าซอมบี้บ้า
ชึบชึบ ชึบ
skeleton มาหน่อยสิ
ชึบชึบชึบ
skeleton ไม่ใช่ไม่มาเลยซอมบี้เด็ก
โอเค
ซอมบี้เด็กไปเลย
ต้องการเยอะมาก ในจำนวนมหาศาล
โอ้ยประตูเปิดทิ้ง นี่ได้กระดูกมาแล้วน้องหมา นี่น้องหมามีกระดูกมา นี่น้องหมาน้องหมาฉันมีกระดูก
บุคคลหมาตัวเดียวแกะหามาทั้งหมด หายไปแล้ว
หมา อันนี้ อ่ะน้องหมาน้องหมาอ่ะ เย้ได้น้องหมาไปสัตว์เลี้ยงแล้ว
เออเลย
ใช่จะเอาอีกไหมจะเอาไหม มีสองตัวเนี่ยมาอยู่ในกรง
ยังไม่เอาเดี๋ยวก่อน
น้องหมามานี่ เอาเชือกรัดคอน้องหมาก่อน
จุดตอนนี้กำลัง
น้องหมามานี่
ขุดหาเวล
เย้ฉันได้น้องหมาไปสัตว์เลี้ยง
ดูไปตรงนู้น
เดี๋ยวก่อนนะน้องหมา น้องหมาขึ้นชั้นสองได้ มันดีมาก เอามาเลยครับรั้วมาหนึ่งอันโอเคเอาหมาไหมสิ
โอเค ได้เยอะยัง
มานี่น้องหมา
โอ้40โอ้ นี่กลายเป็นเงินมหาศาล เดี๋ยวนายช่วยมา นายมาช่วยฉันขุดหน่อย
อะไร
ขุดเอาเวลแล้วก็เอามันจะได้ของนี้มา
ได้อะไร
มันจะได้อันเนี้ย มันเรียกควอตมา
เราจะเอามาทำ
จะคราฟเป็นบล็อก
อ๋อบล็อก Nether quartz เหรอ
ใช่
มันดีมาก
กินอาหารแบบ
เก็บของแป๊บ เอาลูกธนูไว้ในกล่องแล้วก็เอา stick
อย่างงี้เสร็จแก๊สเลยละ
นายมีธนูหรือเปล่า เสียงเต็มหูเลย
พอนิดนึงโอเค ประมาณนี้
มีเบสไหมจะฆ่าเบสสักหน่อย
ต้องไปหาปราสาท
ประสาทเหรอ
ใน
มานี่เจ้าหมา
โอ้โหดูไฟบักครับ
มานี่มานี่มาน้อยมาน้อยมานี่ มานี่บุกี้ บุกี้ มานี่บุกี้ เย้ฉันได้บุกี้มาแล้วมานี่บุกี้
โอเค เราจะกลับบ้านก่อน
เอาบุกี้มา บุกี้เข้าบ้าน
อุ้ยแก๊ส
ไปบุกี้เข้าบ้านเลยไป บุกี้
โอ้โห
เข้ามาบุกี้ไป
เก็บก่อน
ให้บุกี้นั่งก่อนบุกี้นั่ง
ชึบ
บุกี้ ฉันสีบ้านเรามีบุกี้สองตัว
ตัวที่ช่างขอแล้วกัน นี่
แต่ฉันจับมันไปแล้วนะ
ช่าง เราจะเอา redstone
ไปสิเดี๋ยวฉันไป
การ redstone
หา
ตกแต่งบ้าน
เดี๋ยวจะเข้าไปหา
ที่สุดของเรา redstone
โอเค
นายไปทางนี้
ทางไหน
ไม่ใช่ ทาง
ทางไหน อุ้ย
นายโดนแก๊สดิ
Holy shit อู้นี่ไงนี่ไงแก๊สเอาอยู่ไหน
น่าจะตายแล้ว
งั้นก็ใครชอบกดไลค์ใครชอบมาหมักกดซับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย